โลโลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับ King's Raid อีกแล้วนะครับ เกมเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาลงดัน ไอ อะไรนะ ไม่ใช่ Challenge Raid ไอด่านใหม่นะครับ แต่เป็นด่านอันนี้ Siegfried Raid นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ แต่ถ้าอ่านผิดก็ถ้าสมมติ <laughs> คือมาแก้ผมได้นะครับ ผมอ่านไม่ค่อยถูก ผมลงได้ถึงแค่ 4 นะ ด่าน 5 ผมลงไม่ได้นะครับ auto ไม่ไหวนะครับ ด่าน 5 มันต้องใช้ทีมสูงๆหน่อยแหละ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบจัดทีมเทพแล้วก็แบบไม่จำเป็นจะต้องใช้ทีมสูงๆ ก็สามารถลงด่าน 5 ได้นะครับ อันนั้นก็ เก่งแล้วล่ะ คุณเก่งแล้วล่ะ เก่งกว่าผมอีกนะครับ คือผมลงสูงสุดได้แค่ 4 นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่น 4 ให้ดูนะครับ วิธีการเล่นพื้นฐานของมัน ถ้าสมมุติอยากจะรู้รายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปหาข้อมูลดูเยอะๆ ไม่ก็ลองอ่าน skill มัน เนี่ย ลองอ่าน skill มันดูก็ได้นะครับ ไม่ก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการเล่นแบบพื้นฐานไว้ก่อนนะครับ วิธีการเล่นของมันก็คือ เกือบทุกตัว ยกเว้นตัว DPS ของเราให้ใส่กันกายภาพให้มันเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ เพราะว่า raid นี้ มันค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับ ถ้า wave สุดท้ายตีโคตรแรงเลยนะครับ phase สุดท้ายอะตีโคตรแรงเลย แล้วก็ถ้าสมมุติ ตัวเราอะมันยืนไม่ดีอะคือแบบเหมือนกันกายภาพ น้อยไปอะว่างั้นเถอะ ทีมเราจะโดนฟาดแบบเรียบหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้อย่างแรกนะ ใส่กันกายภาพให้เยอะๆนะครับ หาตัวกันกายก็ได้ลงครอสลงแบบไอตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ ยังไม่ถึงด่านที่ 2 อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ raid นี้สามารถใช้ตัว type เดียวกัน ลงซ้ำกันได้แค่ 2 ตัวเท่านั้น ถ้าสมมุติอันนี้ผมเอาตัวอาร์เทเมียกับไอตัวรอเลนออกนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ผมลงรอเลนไป แล้วก็ลงอาร์เทเมีย เสร็จปุ๊บ เห็นไหม ผมลงเซราสไม่ได้แล้วนะครับ คือมันลงได้แค่ 2 ตัวเท่านั้น เหมือนกับดันที่แล้วเลยนะครับ เหมือนกับดันที่
I'll play a song of victory.
ที่แล้วที่เคยทำไปนะครับ คือ มันลง type เดียวกันได้แค่ 2 ตัวเท่านั้น
We try our best.
เพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ให้ดีๆนะครับ ก็ลองหาตัวไปเล่นเยอะๆ กันดูก่อนเนาะ โอเค อย่างที่ 2 ของแบบนี้ ก็คือพยายามหาตัวอะไรก็ได้ที่สามารถลด พลังโจมตีของ monster ไม่ใช่ monster <laughs> กูเล่นติดมา ลดพลังโจมตีของ ตัวฮีโร่อีกฝ่ายให้ได้นะครับ ก็คือไอตัวบอสนั่นแหละ หาตัวลดพลังโจมตี ไม่ก็ skill อะไรก็ได้ที่มันสามารถลด damage ที่เกิดกับเราได้ นั่นแหละ ทำหาไปเยอะนะครับ หาตัวลดพลังโจมตี แล้วก็ลด damage ที่เกิดกับทีมประมาณนั้น แต่ว่า จะบอกให้ว่าด่านนี้ใส่ตัวโล่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า passive ของไอตัวบอสมัน เมื่อตีแล้วมันจะลดโล่นะครับ ก็คือถ้าสมมุติเรามีโล่ใช่ไหม ปุ๊บมันจะตีตีตีแล้วมันจะลบโล่ไปเรื่อยๆจนแบบโล่เราหายหมดเลยนะครับ ก็คือตัวโล่นี่จะแบบแทบไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าบอสมันตีแบบลบ ไปง่ายๆนะครับ คือไอ้ดันที่แล้วอ่ะที่มันใช้ตัวโล่ได้เพราะว่าโล่มันอ่ะเหลือแค่ 50% แต่ว่าไอ้ตัวนี้ตีแล้วมันจะลบโล่ทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็ไม่แนะนำให้ใส่ตัวโล่นะครับ บิวที่ผมใช้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ damage เยอะแต่ว่ายืนค่อนข้างจะโหดนะครับ ไม่โหดดิอาจจะไม่โหดก็ได้ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับ ผมก็จัดอย่างนี้ ผมจะใช้ตัว TR เป็นตัว heal นะครับ กับตัวของเมย์นะครับเป็นตัว heal หลัก 2 ตัวส่วน เอเน็ตผมเอาไว้อัพจุติลดพลังโจมตี แล้วก็เอาไว้เพิ่ม damage skill อะไรประมาณนี้ heal ก็ heal ได้นะ แต่ว่า ผมคือแอนเน็ตมัน heal แบบไม่ค่อยทันใจผมไง ก็เลยยังไม่นับแล้วกัน ส่วนตัวแท้งนะครับ ผมเล่น เทลลี่นะครับ เพราะว่า ตัว siegfried มันมี passive ที่ทำให้ เมื่อเริ่มการต่อสู้ไปแล้วอ่ะ siegfried อ่ะมันจะมีค่าบล็อกกายบล็อกเวท2อันอยู่ที่ 1,000 นะครับ ก็คือถ้าเราลดบล็อกมันไม่ได้เราจะตีมันโคตรยากเลย อยู่ที่ 1,000 ก็อยู่ประมาณ 70% กว่าๆ 60-70% กว่าๆละ ก็คือผมใช้เทลลี่ skill 1นะครับ มาลดบล็อกมันนั่นเองนะครับ มีไออันนี้ สมบัติเฉพาะแม่งจะลดบล็อกได้ หายหมดเลยนะครับบล็อกมันจะลดหายหมดเลยนะ แล้วก็แอซิลิก้านะครับ เอามาลด act นั่นเอง ด้วย passive แอซิลิก้าแล้วก็เอามาเพิ่ม damage ด้วยอาวุธเฉพาะนะครับ มันต้องของเยอะๆหน่อยแหละ แล้วก็ไอตัวลอเรนผมเอามา อันนี้จุตินะครับ เอามาลด act แล้วก็เอามาเพิ่ม damage นั่นเองนะครับ skill ลอเรนนะครับ คือเห็นไหมแม้แต่ลอเรนผมแม่งก็ยังใส่กันกายผมกลัวมันตายนะลองไปเล่นเลยดีกว่าเนาะ ส่วน DPS เป็นตัวอะไรก็ได้จริง โอ้โทษดีโทษดีเมื่อกี้มันหลุดไป อ่ะ DPS เอาเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเอาจริงๆ แต่แนะนำถ้าผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้เล่นตัวที่มันตี single target นะครับ ก็คือตีตัวเดี่ยวนั่นเอง ตี ถ้าแนะนำผมไม่ค่อยแนะนำอาร์เทเมียนะ เพราะว่าอาร์เทเมียมันตีเป็นแบบ AOE ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ไอ้พวกตีเป็น AOE อ่ะส่วนใหญ่ skill มันจะแบบ ไม่ค่อยแรงเท่าไอ้ตัวตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ถ้าสมมุติคุณหาตัวตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวได้จะค่อนข้างจะดีกว่านี้นะครับ เช่นแบบตัวมิลิแอนอะไรเงี้ย แบบที่มันตีเดี่ยวเก่งๆอ่ะแล้วมันแบบแรงๆเงี้ยเออประมาณนั้น ก็ phase แรกมันจะไม่มีอะไรมากแล้ว skill มันจะมี skill นึงที่ปล่อยดาบลงมารัวๆนะครับทำให้ถ้าสมมุติ สิ้นสุดระยะเวลาของ skill มันอ่ะหลังจากมันปล่อยดาบเสร็จแล้วอ่ะตัวไหนทีมตัวไหนก็ตามในทีมเรานะที่ mana เต็มหลอดอ่ะมันจะทำการล็อก skill หมดเลยนะครับแต่ไม่ได้ล็อกการโจมตีแบบตัวที่แล้วนะ อ้าวใครทักมาเนี่ยแต่ไม่ได้ล็อกการโจมตีแบบตัวที่แล้วนะ แต่ว่าล็อกแค่ skill เฉยๆตี auto ก็ยังสามารถตีได้ อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไอ้ skill ยิงดาบอ่ะมันจะทำให้ บวก mana ทุกตัวเนี่ยที่โดน hit skill เนี้ยสมมุติแบบมันยิงดาบโดนตัวไหน mana ตัวนั้นมันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้า mana full มันจะโดนล็อกเห็นไหมอาร์ทิเมียผม mana ไม่เต็มนะครับแต่ว่า ไอซิลิก้าผม mana เต็มก็เลยโดนล็อก skill ไปนะครับประมาณนี้ phase แรกก็เล่นง่ายๆนะครับทุกครั้งอ่ะที่มันตายอ่ะมันจะเกิดใหม่นะครับแล้วก็สามารถเกิดใหม่ได้2รอบนะเผื่อใครไม่รู้และทุกครั้งที่มันเกิดใหม่อ่ะระยะการโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตอนแรกมันจะตีแค่ถึงแถวหน้าตอน2มันจะตีถึงแถวกลางนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายมันจะตีถึงแถวหลังแล้วก็ทุกครั้งที่ตายเกิดแล้วอ่ะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นแบบถาวรเลยนะครับก็ทับกันไปเรื่อยถ้ามันตีถึงแถวหลังได้เมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละนรก มาเยือนแน่นอน รับกันเลย ก็น่าจะอยู่นะ ดูก่อนคือผมก็ไม่ได้ผ่าน100 เปอร์หรอกถ้าจริงๆอ่ะ ผมก็แบบ <laughs> บางครั้งก็ลุ้นๆเหมือนกันนะว่าแบบมันจะผ่านหรือเปล่าวะเงี้ย <laughs> ประมาณนั้น โอเค phase 2แล้วครับ phase สุดท้ายนี่มันจะตีถึงแถวหลังเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันจะตีถึงแถวหลังยังไงนี่เห็นไหมคลื่นดาบอ่ะมันปาดไปถึงแถวหลังเลยนะครับก็คือตัวมันอ่ะตีไปถึงแถวหลังเลยนั่นเองเนาะ ก็ระวังพวก skill อย่างนี้ไว้นะครับก็มีผมก็มี skill สุดท้ายของไอเซริก้านะครับที่มาเพิ่มโล่ให้กับทีมผมนะครับ นั่นแหละ ก็แล้วก็เพิ่มโล่เพิ่ม heal ก็ยื้อชีวิตไปได้อีกนิดนึงนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าใครอยากจะรู้ skill รู้แบบอยากจะรู้ skill ของมันจริงๆหรือว่ารู้อะไรจริงๆก็ผมแนะนำให้ไปหาข้อมูลเพิ่มนะอันนี้ผมมาเล่นให้ดูเฉยๆว่าผมเล่นเป็นยังไงบ้างเนี่ยทีมผมเล่นยังไงเผื่อแบบจะเอาไปเปรียบเทียบไง โอเค น่าจะตายแล้วมั้ง ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า ใครมีอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติมีใครอยากจะแบบ เอ้ย ใส่ตัวนี้ดีกว่า เอ้ย ผมว่าลองใส่ตัวนี้ดีกว่านะ ตัวนี้น่าจะเก่งกว่านะ ถ้าอย่างนี้ก็ลองมาพิมพ์ได้นะครับ เผื่อแบบใครหลงมาดูคลิปผมแล้วมันจะได้แบบ ไปแบบดูคอมเมนต์อะไรเงี้ย เอ้ย แบบ เอ้ย ลองใส่ตัวนี้ตัวนั้นลองดูดีกว่านะ ว่าแบบตัวนี้มันเก่งกว่านะ เงี้ยประมาณเนี้ย ก็ โอเค ไว้คุยกัน ตรงคอมเมนต์แล้วกันเนาะ ถ้าสมมุติมีใครสงสัยอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากนะ ผมบอกไปก่อน ไว้เจอกันครั้งหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย